สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้เป็นชุดต่อเนื่องจากวิดีโอชุดการวิเคราะห์แรงในเครื่องจักรหนึ่งนะครับเป็นการบันทึกภาพการ ย้ายแรงเฉื่อย เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า ให้อยู่ในตำแหน่งสัมผัสกับวงกลมหรือรัศมี รอบๆจุดศูนย์กลางเนี่ยในทิศทางที่ถูกต้องเริ่มเลยนะครับ วิธีการจริงๆแล้วเนี่ยพอนักศึกษาทราบว่าชิ้นที่สอง สาม สี่ ห้า หกมีแรงเฉื่อยมีขนาดเท่าไรทิศทางเป็นอย่างไรเนี่ยนักศึกษาจะต้องแยกชิ้นส่วนทั้งชิ้นที่สอง สาม สี่ ห้า หกแยกทุกๆชิ้นส่วนระเบิดออกจากกันเลยหรือเราเรียกว่าภาพ explode นะครับ ผมเริ่มต้นจากการ explode ชิ้นส่วนที่สามออกไปก่อนแล้วกันนะครับจะ explode ไปพร้อมๆกับแรงเฉื่อยด้วยเลย เอาไปให้หมดนะครับทั้งชิ้นที่สาม แรงเฉื่อยแล้วก็ สัญลักษณ์เลยนะครับ เอาไปไว้ข้างนอกก่อนอตรงไหนก็ได้ นะจริงๆแล้วเวลานักศึกษาทำเนี่ยหรือทำงานเนี่ยถ้าใช้โปรแกรมพวก สำเร็จรูปพวกนี้ จะได้ผลลัพธ์ที่ การคำนวณที่แม่นแม่นยำมากกว่านะครับแล้วก็สะดวกสบายด้วยพวกเราก็เรียนกันไปแล้วนะครับ อันนี้คือชิ้นที่สามแรงเฉื่อยสามนะครับ เดี๋ยวย้ายออกไป ห่างไปอีกนิดนึง หลังจากนั้นก็ซูมมาเฉพาะ ชิ้นที่สามนะครับชิ้นที่สามนี่เป็น นี่พอไปดูว่าชิ้นที่สามเนี่ยตรงนี้คือจุด ซี จี เนื่องจากเป็นชิ้นส่วนที่มี ความเร่งเชิงมุมหรือ ความเร่งอัลฟา ดังนั้นที่จุดศูนย์กลางเนี่ยจะต้องสร้างวงกลมบางๆขึ้นมาซึ่งมีรัศมีวงกลมเท่ากับค่า S นั่นเองย้อนกลับไปดูเนื้อหาที่ผ่านมานะครับ ค่า เอส สาม เท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์แปดหก เมตร หรือเวลาวาดภาพต้องเขียน จุดสี่สาม เซนติเมตร หรือจะเป็นมิลลิเมตรก็คือ สี่จุดสาม มิลลิเมตรนั่นเอง โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเขียนในในหน่วย เรามักจะตั้งในหน่วยมิลลิเมตรนะ เพราะฉะนั้นเราเขียน สี่จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ก็วาดวงกลมจากจุด centroid หรือ ซี จี รัศมีก็ตั้งไป สี่จุด สาม มิลลิเมตร นะ ลองเช็คอีกทีรัศมี สี่จุดสาม หรือเปล่า โอ้นี่มัน diameter สี่จุดสามอะ ถ้า diameter สี่จุดสาม นี่ อืม diameter ต้องเป็น แปดจุดหก เนาะ เฮ้ย ใช่ไหม เดี๋ยวไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองวาดใหม่มันดีกว่านะ วาดใหม่ดีกว่า อืมอืมอืม อ๋อ เป็นอะไรล่ะครับนี่ สี่ จุดสาม อืม อ่า อย่างนี้น่าจะถูกต้อง นะ ไม่เป็นไร เราวาดที่นู่นไม่ได้ก็วาดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ ย้ายไปก็ได้ คือ จะไม่ทำอะไรมันซ้ำๆ เพราะว่าซ้ำแล้วมันก็คงทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ ใช้วิธีใหม่ สร้างไม่ได้ก็สร้างข้างนอกแล้ว copy มาใส่ก็ได้นะ อันนี้รัศมี นะ อืม สี่จุดสาม อืม น่าจะเป็นขนาดนี้มากกว่า นะ เพราะฉะนั้นคราวนี้ลองวัดใหม่สิ อ่า diameter แปดจุดหก ก็คือรัศมี สี่จุดสาม นี่ถูกแล้วนะครับ นะ วาดวงกลมอย่างนี้ไว้นะครับ วาดวงกลมอย่างนี้ไว้ เสร็จแล้ว ให้ใช้คำสั่ง move ย้าย เวกเตอร์ พวกนี้เนี่ย move เพื่อให้มันไปแตะที่ ขอบวงกลม อาจจะแตะด้านบน หรืออาจจะแตะด้านล่าง ผลลัพธ์มันจะต่างกัน ถ้าแตะด้านบน อย่างนี้มันจะทำให้เกิดแรงบิด ภายในเนี่ย ทวนเข็มนาฬิกา ซี ซี ดับเบิลยู แต่ถ้ามาแตะด้านล่าง จะทำให้เกิดแรงบิดภายในหรือ T เล็กเนี่ย ซี ดับเบิลยู ตามเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นมันเราจะต้องย้อนกลับไปดูในเอกสารที่เราคำนวณไว้ว่า เอ่อ นอกจากวงกลมจะโต จุดสี่สาม เซนติเมตรแล้วเนี่ย อัลฟาสามมีทิศทางเป็นยังไง ก็ปรากฏว่าอัลฟาสามมีทิศทาง ซี ซี ดับเบิลยู ก็คือทวนเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นเมื่ออัลฟาเนี่ยทวนเข็มนาฬิกา นะอัลฟาเนี่ยทวนเข็มนาฬิกา แรงเฉื่อยจะต้องอยู่ตรงกันข้าม เมื่ออัลฟาทวนเข็มนาฬิกา แรง เอฟ สาม จะต้องทำให้เกิดแรงบิด ภายในเนี่ยตามเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องนำมาแตะไว้ที่บริเวณนี้นะ แล้วก็คลิกลงไป เท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นวิธีการ กำหนดตำแหน่งแรงเฉื่อยสามบนชิ้นส่วนที่สามที่ถูกต้อง เกิดทั้งแรงและมีทั้งแรงบิดภายในเกิดขึ้นบนชิ้นส่วนนะครับ อ่ะ ต่อไปไปดูชิ้นที่สี่บ้าง ไปดูชิ้นที่สี่บ้าง ชิ้นที่สี่เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมเราต้อง copy ไปหมดนะครับ เอาลูกศรไปด้วย เอาตัวลูกศรไปด้วย นะ อ่า อันนี้ก็คือเป็น แยกชิ้นส่วนชิ้นที่สี่ออกมา เช่นเดียวกันย้อนกลับไปดูว่า ชิ้นที่สี่เนี่ยก็เป็นการหมุนที่มีแรง ที่มีค่าความเร่งเชิงมุมเช่นเดียวกัน มีอัลฟาสี่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราไปดูว่าค่า เอส สี่ และอัลฟาสี่เป็นยังไง เอส สี่ มีขนาดเท่ากับ จุดหนึ่งหนึ่งสามเมตร หรือเวลาเราเขียนวงกลมบนบนจุด ซี จี ของชิ้นที่สี่เนี่ย ก็จะเขียนวงกลมที่มีรัศมีเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก เซนติเมตร หรือ ห้าจุดหก เซนติเมตร ห้าจุดหก เซนติเมตร ถ้าทำเป็น diameter ห้าจุดหก คูณสอง สิบเอ็ดจุดสอง นะ เป็นรัศ เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางคือ สิบเอ็ดจุดสอง ใช่ไหม คือเราต้องการเขียนรัศมีวงกลมเนี่ย ห้าจุดหก มิลลิเมตร แต่ตัวเลขที่ต้องกรอกในนี้ต้องเป็น diameter เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะ ห้าจุดหก คูณสอง อ๋อ เรามีเครื่องคิดเลข เรามีเครื่องคิดเลข อืม บางทีเราก็ เราก็คิดไม่ออกนะ อืม บางทีสมองมันทำบ้างไม่ทำงานอายุมากนะ คูณสอง สิบเอ็ดจุดสอง เออ ก็ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้อยู่แต่ไม่แน่ใจ เออ เออ สิบเอ็ด จุดสอง ป้อนไปนะ หรือลองวัดขนาดดูก็คือ ได้ diameter สิบเอ็ดจุดสอง หรือรัศมีเท่ากับ ห้าจุดหก นั่นเองนะครับ ย้ายวงกลมที่สร้างขึ้นมาเนี่ย เอาไปไว้ที่จุดศูนย์กลาง จริงๆถ้าจะให้ดีเนี่ยมันจะไปใส่เส้นเต็มหนาอย่างนี้มันก็ดูไม่ดีเนาะ เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเส้นศูนย์กลางหน่อยก็จะดีกว่า เออเปลี่ยนเป็นเส้นอย่างนี้คือไม่ใช่เป็นเส้นที่ ใช้งานจริงเป็นเส้นที่ ล่างขึ้นมาบางๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องย้ายลูกศร เอฟ สี่ เนี่ยไปแตะไว้เช่นเดียวกันแต่ต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่า อัลฟาสี่มีทิศทางเป็นอย่างไรปรากฏว่าอัลฟาสี่ มีทิศทาง ซี ดับเบิลยู อัลฟาสี่หรือแรงบิดภายนอก ตามเข็มนาฬิกาเพราะฉะนั้นแรงบิดภายในจะต้องทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็ move แรงบิดภายในทวนเข็มนาฬิกา เอาไปแตะขอบวงกลมไว้ข้างบนได้ไหม อืม เดี๋ยวเช็คใหม่สิ แรงบิดภายนอกหรืออัลฟา ตามเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้น อ่าได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเอาเอาแรงเฉื่อยสี่เนี่ยวางไว้ที่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดแรงบิดภายในรอบจุดศูนย์กลางเนี่ย ทวนเข็มนาฬิกาอ่าถูกแล้วเอาเอาแตะไว้ที่นี่นะครับนักศึกษาอย่าแตะอย่างนี้นะครับอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับหรืออย่างนี้ก็แตะ อาจารย์หางเวกเตอร์แตะเหมือนกันไม่ได้นะครับ ประมาณตรงตำแหน่งนี้หรือจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีที่สุดใช้โปรแกรมเขียนแบบเนี่ย เวลาที่เรา จะ move แล้วเอาไปแตะให้ได้ชัวร์ๆเลยเนี่ยควรใช้ตำแหน่งจุด mid point ของเส้น และย้าย mid point ไปแตะกับ กับวงกลมอืมอย่างเงี้ย มันจะชัวร์ที่สุดเลยอืม นะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ การแยกชิ้นส่วนชิ้นที่สี่ออกไปแล้วเขียนทิศทางและก็ตำแหน่ง ของแรงเฉื่อย บนชิ้นที่สี่เนี่ยได้อย่างถูกต้องที่สุดนะครับ ก็เสร็จไปแล้วสองชิ้นก็คือชิ้นที่ สาม และก็ชิ้นที่สี่นักศึกษาเดี๋ยวต้องแยกชิ้นส่วนอย่างนี้นะครับ ต่อไปชิ้นที่ห้า ก็ copy ชิ้นที่ห้าออกมา เอาไว้ด้านล่างบ้าง เช่นเดียวกันชิ้นที่ห้าเนี่ย มันหมุนด้วยความเร่งเชิงมุม นะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่า เอช ห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอช ห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง เมตร หรือเปลี่ยนสเกลแล้วทำให้เราต้องเขียนบนกระดาษเนี่ย เก้าจุดหก มิลลิเมตร ดังนั้นก็สร้างวงกลม ที่มีรัศมี เก้าจุดหก มิลลิเมตร เก้าจุดหก นี่คือรัศมีเป็น diameter คูณสอง ต้องใส่ diameter สิบเก้าจุดสอง ใส่ diameter สิบเก้าจุดสอง ไป เราก็ได้วงกลมขึ้นมานะทำให้มันเป็นวงกลมที่มีลักษณะเส้นบางๆ ย้ายไปไว้ที่จุด ซี จี ของมันนะจำได้ไหม ซี จี จะอยู่ตัวข้อนี้ ซี จี จะห่างจากจุดนี้ ห่างจากจุดซ้ายเนี่ยไปเศษหนึ่งส่วนสามของความยาวทั้งหมดนะฮะ อ่ะคราวนี้เราต้องย้อนมาดูว่าอ่าแล้วอัลฟาของชิ้นที่ห้าเนี่ยทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกา ก็ปรากฏว่าชิ้นที่ห้ามีค่าความเร่งเชิงมุม ซี ซี ดับเบิลยู ทวนเข็มนาฬิกา ดังนั้นมีค่าอัลฟาหรือแรงบิดภายนอกเนี่ยทวนเข็มนาฬิกา แรงบิดภายใน จะต้องตามเข็มนาฬิกา ตรงกลางนะครับ เอาใหม่ อันนี้ทวนเข็มนาฬิกา ส่วนแรงเฉื่อยจะต้องตามเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกาก็คืออ่าด้านนี้ นะ ถ้าไปแตะข้างบนเนี่ย มันก็จะมีทิศทางแรงบิดภายในเนี่ยเหมือนกับมุมทิศทางของอัลฟาคือทวนเข็ม เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไว้ ที่นี่ มันทำให้เกิดแรงบิดภายในหรือตัว T เล็กเนี่ย มีทิศทาง ตามเข็มนาฬิกา ก็แตะแล้วก็วางลงไปเลยนะ โอเค นะนี่นี่คือสิ่งที่ ต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะวิเคราะห์แรงต่อไปหลังจากนี้เราต้องวาด free body diagram ของชิ้นส่วนแต่ละชิ้น เช่น อันนี้เรียกว่า free body diagram ของชิ้นที่สาม free body diagram ของชิ้นที่สี่ free body diagram ของชิ้นที่ห้า จริงๆเราต้องเขียน free body diagram ของชิ้นที่สองด้วยนะครับ copy มาเลยครับ ต้องแยกออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะ นะแต่มันจะดูทับซ้อนกันนิดนึงก็คือเอ่อ ถ้าผมลบเส้นนี้ออกเนี่ย นี่คือชิ้นที่ สอง จุดนี้คือจุด ซี จี ของชิ้นที่สองนะครับ แต่เนื่องด้วยชิ้นที่สองเนี่ยมันไม่มีความเร่งเชิงมุมหรือหมุนด้วยความเร็วคงที่นั่นเอง ดังนั้นการเขียนเวกเตอร์ของแรงเฉื่อย เอฟ สอง เนี่ย จึงเอาหางเนี่ยวางไว้ที่ ตำแหน่งของจุด ซี จี ได้เลยนะดังนี้ เพราะฉะนั้นรูปมันก็เลยซ้อนๆกันอยู่ อันนี้เป็นหางของแรงเฉื่อยนะครับ หัวของมันอยู่นี่นะครับ โอเค ก็แยก free body diagram ของชิ้นที่สองมา เช่นเดียวกันต้องแยก free body diagram ของชิ้นที่ หก ออกมาด้วย อ๋อลืมเส้นหนึ่งไม่เป็นไร อันนี้อันนี้เราเติมมาเลยกันอ่า ชิ้นที่หกเนี่ยเป็นรูปบล็อกสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ตรงนี้เป็นจุด ซี จี ชิ้นที่หกเนี่ยเนื่องจากมันเป็นชิ้นส่วนที่ เคลื่อนที่เส้นตรงซ้ายขวาซ้ายขวา เราเขียนหางของเวกเตอร์ เอฟ หก ลงที่จุด ซี จี ได้เลยนะครับ โอเคนะครับนั้นวิดีโอชุดนี้ก็คือเป็นวิธีการสอนว่าเวลาเราแยกชิ้นส่วนชิ้น ที่สองไปจนถึงหกออกมาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าเป็นชิ้นส่วนที่ไม่มีความเร่งเชิงมุม เช่นชิ้นที่สองกับชิ้นที่ หกนะครับ เราเขียนหางของเวกเตอร์ไว้ที่ตำแหน่งของจุด ซี จี ได้เลย แต่ถ้าเป็นชิ้นส่วนที่มีความเร่งเชิงมุม เช่น ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ และชิ้นที่ห้า อย่างนี้มีความเร่งเชิงมุม นักศึกษาจะต้อง สร้างวงกลมที่มีรัศมีเท่ากับค่า h ที่คำนวณได้ก่อน เสร็จแล้วย้ายแรง อย่าลืมว่าแรงต้องใส่ ทิศทางให้มีมุมเหมือนเดิมนะครับ เวลาย้าย ลูกศรออกมาเนี่ยให้มีลูกทิศทางเนี่ยกี่อีกกี่องศาเนี่ยตามเดิมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ย้ายแรง เอฟ สาม หรือแรงเฉื่อยอื่นๆเนี่ย ไปแปะวงกลมไว้ฝั่ง ด้านบนหรืออาจจะฝั่งด้านล่าง แปะให้แบบสัมผัสนะ แปะให้สัมผัส แปะให้สัมผัสแล้วจะต้องเลือกฝั่งด้วยว่าจะต้องเลือกฝั่งด้านที่ทำให้มีแรงบีบภายใน T เล็ก สวนทางหรือตรงกันข้ามกับ มุมอัลฟา นะความเร่งเชิงมุมอัลฟานะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการบรรยายวิธีการวาดรูป ซึ่งเวลาที่ผมตรวจการบ้านหรือตรวจข้อสอบเนี่ยก็จะดูที่รูปภาพเนี่ยเป็นหลักนะครับ ขอบคุณครับ